มิตรแท้ ที่ครูอธิบายไปแล้วเธอฟังเธอไม่ต้องจดก็ได้ครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องจดนะฮะมันเป็นตัวย่อย ครูจะอธิบายให้ฟัง เที่ยวอุปการะเป็นยังไง เขาบอกว่า ปกป้องเพื่อนป้องกันเพื่อน เนี่ย เขาบอกว่าณัฐธิดาเป็นเด็กไม่เรียบร้อยมีพฤติกรรมชู้สาว ใช่ไหมสมมตินะเขียนเห็นไม่จริงอะนะณัฐธิดาก็เป็นคนเรียบร้อยเขาไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นหรอกฉันรับรองได้เลย ลองทำจมูกไปบ้านใส่สองที รับรองได้ณัฐธิดาไม่เป็นปกป้องป้องกันเพื่อน นะฮะ แต่ก็ต้องไม่เป็นจริงๆนะไม่ใช่เขาเป็นแล้วมาปกป้องไม่ได้นะ อันที่สอง ทรัพย์สิน ณัฐธิดาวางกระเป๋าเงินไว้บนโต๊ะ เขียดตะปาดเดินมาเห็น เติมเพิ่มเขียดธรรมดาคนนี้เพิ่มตะปาดเข้าไปอีก นะ เขียดตะปาดก็มาเห็นปุ๊บ เห็นจิ้งจก จะมาหยิบเอานะเขียดเฮ้ยอย่าไปเอาของเขาไม่ได้นะนี่ของอะไรวะลืมละ ของอะไรนะ ของจิ้งจก นะ เขียดจะมาเอานะไม่เขียดจะปกป้องให้ไม่นี่เพื่อนทรัพย์สินนะเห็นคนกำลังจะลักขโมยมอไซค์ของ เขียดปาดนะ เพื่อนวิ่งไปบอกเฮ้ยเขียดเขาจะขโมยขาเองไปแล้วไว้ข้างนึง มาบอกเพื่อนต่อไป 1.3 เวลามีภัยเป็นที่พึ่ง อันนี้รู้อยู่แล้วนะไม่ต้องอธิบายมันชัดเจน 1.4 เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ให้ เกินกว่าที่ออกปาก เขาไม่ต้องยืมเลย นะฮะณัฐธิดาไม่มีเงินกินข้าวจ้อยหน้าเหลืองสิทธิ์นะเขียดปาดเดินมาเจอเข้า เอาทำไมอ่ะเราไม่ได้กินข้าวตังค์ไม่มีใช่ไหมเอาของเราไปก่อนนะเรามี20 บาทแบ่งกันคนละครึ่งฉีกไป20เลยแบ่งคนละครึ่ง เฮ้ใช่เปล่า ไม่ใช่ต้องมาแลกมาแบ่งคนละ10 บาทนะฮะอย่างนี้เป็นต้น นะ ต่อไป อันนี้ก็ไม่ต้องจดนะอธิบายเฉย มิตรแท้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมีอยู่4อย่าง เนี่ยข้อนี้ อันนี้หมายความว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขนะฮะการมีความลับทุกคนมีความลับไหม ครูก็มีความลับส่วนตัวของครูนะ เธอก็มีความลับส่วนตัวของเธอ มิตรแท้จะไม่ขยายความลับเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนมาปรับทุกข์ นะ เราเงี้ยอย่างงี้อย่างเงี้ยเงี้ย เพื่อนปั๊บเพื่อนเดินออกเดี๋ยวเราไปห้องน้ำก็เดินไปข้างนอกปั๊บไปเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็นี่เธออย่าบอกใครนะคำนี้ชอบพูดนะ พอเพื่อนนี่เธออุ้ยอย่าไปบอกใครนะเราจะเล่าให้ฟัง นะเอาเรื่องของเพื่อนมาเล่าให้ฟังชอบนักไอ้พวกเนี้ย พอเพื่อนขึ้นมาจากห้องน้ำเข้ามาในห้องเพื่อนทั้งห้องรู้หมดเลย นะอันนี้เพื่อนแท้หรือเพื่อนเทียม เทียมนะเพื่อนแท้ต้องเก็บความลับของเพื่อน นะฮะคำที่บอกว่าอย่าไปบอกใครนะเนี่ยเธอไม่ต้องพูดเลย นะ คนที่สองนะไม่ใช่คนแรก เพราะนั้นถ้าเธอมีประวัติว่าคนไหนชอบพูดถ้าคนไหนชอบเอาเรื่องคนอื่นมาพูดให้เธอฟังนะคนนั้นแหละจะเอาเรื่องของเธอไปพูดคนอื่นเขาฟัง จงพิจารณาไว้ ต้องระวัง นะ เอาคนอื่นมานินทาน่ะ สักวันหนึ่งถ้าเธอทะเลาะกันเขาต้องเอาเรื่องของเธอไปนินทาคนอื่นฟังจริงไหมเธอว่า จริงนะฮะทะเลาะกันเมื่อไหร่ละเรียบร้อย นะ เพราะเราต้องหาคนที่ไว้ใจที่สุด เขียนไว้ใจใคร ไม่มี โอ้โหต้องพิจารณาตัวเองละ เคยมีความลับของเพื่อนเพื่อนเคยเล่าความลับให้ฟังไหมลูกไม่เคยแสดงว่าเธอก็ไม่เคยเล่าความลับให้เพื่อนฟังเหมือนกัน นะต่อไปข้อ 2.2 อย่าทิ้งเพื่อนในเพื่อนที่เขาเวลาเขา ทุกข์หรือวิบัติ เพื่อนทุกข์ยากปั๊บเพื่อนแตะก่อนรวยนะช่วยเหลือเราเฮ้ย เรามีฐานะมาเราจะดึงเธอไปเป็นหุ้นส่วนมาค้าขายเราจะแนะนำเธอเธอร่ำรวยขึ้นมาปั๊บคนที่เกิดพลาดสุดหวบลงมาไม่ใช่ขาอ่อนนะ ฐานะ นะฮะพอเพื่อนไปหาไม่รู้จักกันเลยเธอมาทำไมไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนเทียมนะ ถ้าเพื่อนแท้ต้องช่วยกัน นะฮะอันนี้ต้องช่วยกันไม่ละทิ้งเพื่อนเวลาวิบัติต่อไปอีก โอ้โห อันนี้มันก็ ยากเหมือนกันนะ แต่คนชอบเอานี้ไปตีค่าในทางที่ผิด คำนี้นะ ครูอยากให้เรียนตีค่าก่อนคำว่า ชีวิตสละได้แทนเนี่ย บางทีมันก็จำเป็นบางทีก็ไม่จำเป็นนะ คำว่าสละไม่ใช่ว่า เขา ไปทะเลาะคนอื่นมาเขาไล่ยิงมาเอาตัวไปขวางยิงฉันเลยดีกว่า นะโอ้ นะ มันก็ไม่เกี่ยวกันนะคำว่านี้เขาพูดให้มันจริงๆแล้วต้องวิเคราะห์นะข้อนี้นะต้องวิเคราะห์ก่อนนะ ต่อไป 2.4 ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพรายเนี่ยครูพูดไปแล้ว เธอพยายามปิดให้แซด งงละปิดยังไงปิดให้แซด เขาพูดประชดต้องปิดเป็นความลับ เวลาเพื่อนเขามาเล่าอะไรฟังเนี่ยนะ เขาจะปิดเป็นความลับถามอะไรนี่ เงียบเลย เวลาเธอมีความทุกข์ร้อนใจเนี่ยเธอจะปรึกษาใคร พ่อนี่น้อยคนนะที่กูถามเจอส่วนมากจะไม่ค่อยปรึกษาพ่อนะน้อยคนมากเลย จริงป่ะเนี่ย จริงป่ะพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยปรึกษาใคร แอบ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  ฮะ เธอปรึกษาใครครับ แม่ เธอล่ะครับ เพื่อน เธอครับ แม่ทุกเรื่องเลยป่ะเกือบทุกเรื่องดีนะฮะ พ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราทุกข์ร้อนใจปรึกษาท่านได้ นะครับแล้วส่วนมากผู้ใหญ่เนี่ย มีสองประเภท หนึ่งประเภทฟังกับไม่ฟัง ฟังคือฟังเหตุฟังผลแล้วก็อธิบายแบบมีเหตุมีผล บางคนเวลาไปปรึกษาปุ๊บด่าเลย ยังไม่ได้อ้าปากเลยนี่แม่มีเรื่องปรึกษาหุบปาก เขาบอกว่าเขามีข้อวิจัยนะเขาบอกว่าอย่างนี้ ยิ่งกับยายนี่ยิ่งหนักกว่าพ่อแม่เขาบอก นะบางคนเขาว่านะ แล้วก็บอกคนแก่ขี้บ่นจริงหรือเปล่า คนแก่กับวัยรุ่นเนี่ยทัศนคติไม่ค่อยตรงกันอ่ะ ใช่ป่ะ แล้วพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ นะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะ เธอครูชอบโฆษณาหนึ่ง ที่ลูกเป็นนักดนตรีใส่พ่อฐานะดีขับรถไปลูกใส่กางเกงขารีบเสื้อผ้าขาดเล่นกีตาร์ พอขับไปแล้วก็ ลูกก็เปิดให้พ่อเปิดไดอารี่หรืออะไรล่ะ ก็เจอรูปพ่อสมัยก่อนก็เป็นแบบลูกแบบนั้นแหละ ตอนวัยรุ่นเพราะฉะนั้นวัยรุ่นเนี่ยนะเป็นวัยที่ครูว่าเป็นวัยที่เข้าใจง่ายนะ ไม่รู้นะความคิดของครูนะ วัยรุ่นเป็นวัยที่เปิดเผยนะ พูดตรงไปตรงมานะ ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะวัยรุ่นน่ะพูดตรงไปตรงมาไง ไม่เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางครั้งนี่ต้องโอ้โหพูดเชือดเฉือนคารมฟังไปด่าเรานี่หว่า นะแต่เด็กมีอะไรถามนี่เป็นไงนัทธิดาไงโอเคโอเคจบจบจบนะย้อนย้อนย้อนนะ อย่ามีอีกนะจบนะ คนที่มีประสบการณ์เรื่องการเกเรนี่นะ จะเข้าใจวัยรุ่นมากกว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์เกเรเธอเชื่อไหม สมมติอย่างพวกครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่นินทานะแต่ครูเล่าให้ฟังดังๆทางโทรทัศน์นะ ครูคนไหนที่มีประสบการณ์เรื่องการเกเรมาเนี่ยจะค่อนข้างที่เข้าใจเด็กนะ ประสบการณ์ที่ครูดูมานะ แต่คนไหนแบบไม่เคยมีประสบการณ์มาเนี่ยจะไม่ค่อยรู้พฤติกรรมเด็กอ่ะ เธอสนิทกับครูอะไรมากที่สุด ครูแอนทองประสงค์เหรอฮะ ครูลิสานะฮะเธอใช่ไหมว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีความสนิทชิดเชื้ออาจารย์ ต่างกันเพราะว่าชอบบุคลิกอาจารย์ไม่เหมือนกัน จริงไหมฮะจริงนะบางคนทำไมสนิทอาจารย์คนนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ตรงต่อความรู้สึกของอาจารย์นะเอาค่อยเรียนม.4 จะพูดถึงจิตวิทยานะฮะต่อไป ต่อไป ข้อที่3มิตรแท้นำประโยชน์เป็นยังไง ไม่ต้องจดนะฟังอย่างเดียววันนี้ นะฮะ สอบศึกษานี่นะครูออกเอง ครูจะออกความเข้าใจนะ ไม่ใช้ความจำนะ สมมติข้อที่1สมมตินะ นักเรียนจะคบเพื่อนนักเรียนมีหลักจะคบเพื่อนอย่างไร หนังสือในสมุดจดมีไหม ไม่มีเธอต้องเอาประมวลใช่ไหมประมวลที่เธอเรียนมาหนึ่ง ต้องคบมิตรแท้ นะ เธอจะตอบมิตรแท้แล้วจบเลยนะมี 4-5 ข้อเธอต้องมิตรแท้เธอต้องบรรยายหนึ่งมิตรแท้ มิตรเก็บความลับมิตรที่เราทุกข์เขาช่วยเหลือเรายังไงอะไรบ้าไปเห็นไหมอันที่สองสมมติข้อสอบนะอันที่สอง การสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นักเรียนควรทำอย่างไร อธิบายคุณชอบอธิบายนะคุณชอบอ่าน หนึ่งยิ้มแย้มแจ่มใสสองทักทายอะไรสมมติสามนะครับเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ยสมมตินะสี่เอาขาให้รถทับเขียดอะไรเงี้ย ต่อไป เนี่ยเห็นไหม ห้ามการไปทำชั่ว เย็นนี้จะไปดัก ลำเล็บใส่เด็กวิทยาการอาชีพ รู้จักลำเล็บไหม นะลำเล็บเพื่อนเจอบอกเฮ้ยอย่าไปเลยดีกว่านี่มีแท้เห็นไหมอย่าไปอย่าไปมันไม่ดีหรอกเธออันตราย เกิดไปทะเลาะเบาะแว้งเกิดทะเลาะเสียชีวิตมาเกิดเขา ลำเล็บมาแล้วเราตายเป็นโรคพิษสุนัขบ้าจะทำยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ชักงงละ ต่อไป 1.2 แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี แต่ก็อย่าให้มันเกินเลยนะ ไม่ใช่เพื่อนจะไปทะเลาะกัน หยุดก่อน บุรุษทั้งหลาย <laughs> เรามาห้ามปรามท่านไม่ท่านไปทะเลาะเบาะแว้งนะกับโรงเรียนอื่น นะโปรดฟังเราก่อนนะ อันนี้ก็เกินไปนะฮะก็พอประมาณนะก็บอกเฮ้ยอย่าไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องเทศเป็นกันนะไม่ใช่ถือ อะไรเข้าไปบอกเพื่อน เพื่อนกำลังยกพวกไปหยุดก่อนมิตรภาพทั้งหลายโปรดฟังเรา นะ ยังไม่ได้พูดอะไรค้อนมาใส่หัวตุบเลย 1.3 1.4 น้องอยากอธิบายแล้ว ความหมายของว่าสวรรค์นี่คือความดีนะเธอไม่ใช่ตีความหมายครูสอนมาว่าบอกทางไปสวรรค์ นะ เธอกรุณา ไปตายซะ จะได้ขึ้นสวรรค์ไม่ใช่ความหมายก็คือแนะนำในสิ่งที่ดีความหมายเขาตัวนี้นะ ความหมายคือแนะนำในสิ่งที่ดีทำบุญทำกุศลทำความดี นะ เธอว่านรกมีจริงไหมเอานอกเรื่องอะ บางอย่างเรามองไม่เห็นนะ รอบตัวเราเนี่ยมีคลื่นไฟฟ้าหมดเลยนะ อย่างนั้นโทรศัพท์ละอะ คลื่นวิทยุมันต้องมีแหละ เธอมองเห็นไหม มันต้องส่งเข้ามาเธอรับโทรศัพท์ฮัลโหล อ้าวใช่นะโทรศัพท์ยังรับได้มันก็เป็นคลื่นแล้วเรามองไม่เห็น นรกหรือสวรรค์อาจจะมองไม่เห็นด้วยก็ได้มันอยู่ในเนี้ย นั่งข้างเธออาจจะมีญาติพี่น้องเธอมาเรียนหนังสือด้วยก็ได้ นะ อันนี้ครูคิดเองนะไม่มีหนังสือนะครูคิดเอง ต่อไป นะเพื่อนทุกข์ก็ทุกข์ด้วย นะ อย่างที่ว่าเขียดอะนะ ถูกรถทับขาเดี้ยง เพื่อนทุกคนก็เป็นเดือดเป็นร้อนโอ้โหทุกข์เห็นเขาพิการ แล้วก็ เสียใจกับเขาไปด้วยนะ สุขก็สุขด้วยฮะเพื่อนมีความสุขเราก็สุขด้วยเพื่อนฮาเราก็ฮาด้วย นะฮะ ไม่ใช่เพื่อนบอก สุนัขที่เราเลี้ยงพันธุ์พุดเดิ้ล ถูกรถทับตายเราเสียใจเพื่อนมาเจอเฮ้ยมันตายดีแล้วนะมันเปลืองข้าวสุกข้าวสารนะมันตายไปเถอะนะปลอบใจเพื่อนอะไรแบบนี้นะฮะไอ้คนนั้นก็ยิงร้องไห้เข้าไปอีกนะฮะ 1.3 คำว่าโต้เถียงนี่คุณอยากเปลี่ยนนะว่าใช้เหตุใช้ผลอย่าโต้เถียงเลย นะใช้เหตุใช้ผลสมมติว่า แต่นี่คือบอกเห็นไหมเขาบอกว่าณธิดาเนี่ยมีพฤติกรรมชู้สาวนี่ไอ้เขียนไม่จริงอ่ะนะณธิดาเขาไม่เป็นคนอย่างนั้นหรอกรับรองได้เลยเขาเป็นคนดีเขาอยู่ในศีลอยู่ในธรรมรับรองได้เขาไม่ทำอะไรเสียหายชื่อเสียงของตระกูลเขาหรอก นะ ไม่ได้โต้เถียงเขาว่าใช้เหตุใช้ผลนะฮะคำนี้คุณไม่อยากใช้ แต่ใน เน็ตเขาว่างี้คุณก็พิมพ์ตามเขาแต่จริงๆคุณไม่อยากใช้คำนี้นะ รับรองคนที่พูดสรรเสริญนะเพื่อน โอ้ณธิดาเขาเป็นคนดีนะ เพื่อนเราเพื่อนแท้โอ้จริงณธิดาจริงมากเลยเป็นคนดีนะฮะดีจริงๆดีชอ นะ เหล่านี้เป็นต้นนะฮะ อะไรแป๊บเดียวจะหมดชั่วโมงแล้วเลย 3 นาที อ๋อ